สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Demian Saga เกมใหม่มา ลุงทินไม่พลาดแน่นอน ส่วน บันจะเล่นยังไงสำหรับเกมนี้ ระบบ นึกถึง Eversoul เลย เกมที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดมาก่อนหน้าเกมเนี้ย Eversoul คล้ายๆกันแทบทุกอย่างมีทั้ง เห็นไหมมีทั้งไอดอลป่ะ แล้วก็ การอัพตัว การอัพตัว นี่ ฮะมีการการอัพตัวพร้อม เอ่อตัวพิเศษอย่างแสงมืด ในนี้มันจะคือตัว neutral พิเศษยังไง สิ่งที่ต่างจาก Eversoul อย่างหนึ่งนะ ที่เห็นเลยคือ การ ใช้เผ่าที่ เป็นพันธมิตรกันแล้วมันมีค่า status บนทีม แตกต่างกันไป แต่มันยืดหยุ่นตรงที่ว่าเราสามารถตัว neutral ก็คือไอ้ตัวแบบธาตุพิเศษเนี่ย เอามาวางขั้นเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าได้กับทุกเผ่า มันยังไงเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูนี่อยู่ตรงนี้ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน การจัดทีม นะ เห็นไหม ถ้าได้ยี่สิบ point นี่คือ max นะนี่คือห้าตัวที่เราลงยี่สิบ point จะได้ โบนัส สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นคุณต้องมี same nation ก็คือเผ่าเดียวกันเนี่ยหรือชาติเดียวกันเนี่ยแล้วแต่จะเรียกกันนะ อาณาจักรเดียวกันก็ได้อะเออ เออเออเหมือนกัน ที่มันอยู่ เนี่ยเห็นไหมมีห้า สีเดียวกัน ห้าตัวคุณได้ same nation แน่นอน สี่ ตัวละสองตัวละสองแล้วมันได้อะไรอีก ได้ด้านข้าง ได้ด้านข้าง ด้านข้างละสองมันนับไงอย่างอย่างคุณ เอาตัวสีฟ้าลงใช่ไหม เออ นี่กัน นี่จะชัดสี่เรายืนสี่ถ้ายืนสี่อาจจะเห็นชัดขึ้น ยืนสี่ปุ๊บ เออ เห็นไหมเห็นบนหัวไหม อย่างเนี้ย ชาติเดียวกัน ชาติเผ่าเดียวกัน ถ้าเรามานี่จากสาม จะกลายเป็นอะไร เป็นสามเหมือนเดิม นะเพราะอะไร เพราะมันได้จากจากตัวเนี้ย สองแล้วได้จากเนี้ยหนึ่งหนึ่งเพราะอะไร หนึ่งเพราะ มันอยู่ข้างกันเห็นไหม เหลืองกับเขียว อ่ามันอยู่ข้างกันมันนับเป็นเป็น friendly เป็นเผ่าที่เป็นพันธมิตร แต่ถ้า ไม่อยู่ข้างกันเนี่ยอันนี้คืออริ อ่าเข้าใจนี้ก่อนนะแล้วจะทำยังไง เอาขาวขึ้นมานะตัวหน้าจะเป็นสี่ เห็นไหม เห็นไหมเป็นสี่ เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวนี้ชดเชยได้ทุกเผ่า ได้สองคะแนน หรือสองแต้มไอ้ตัวนี้ เผ่าเผ่าเดียวกันได้สองแต้มตัวนี้มันเลยได้เป็นสี่อันนี้มันสามอ่ะทำไมต้องเป็นสามอยู่ เพราะได้นี่สอง แต่ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นเผ่าส้ม สีส้ม เป็นพันธมิตร เห็นไหม ฉะนั้นจะได้หนึ่งแต้ม ก็เลยเป็นสาม แต่นี่เหลือหนึ่งเฮ้ยไม่น้อยจัง หนึ่งว่าพันธมิตรตรงนี้หนึ่งแต้มแต่ กับเขียว ไอ้ส้มกับเขียวไม่ถูกกันเห็นไหม มันไม่อยู่ข้างกันแปลว่ามันไม่ถูกกัน ไม่ถูกกันปุ๊บ มันไม่ได้คะแนน พอมันได้ไม่ได้คะแนนปุ๊บมันเลยได้แค่ฝั่งเดียว อันนี้ง่ายๆเลยนี่คือวิธีการนับแต้ม เสร็จปุ๊บแต้มมันดียังไง แต้มมันดียังไง โบนัส Attack Increase Rate สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือแต้ม max เลยยี่สิบ ถ้าคุณจะทำแต้ม max ได้โดยที่คุณใช้เผ่าเดียวกันไม่ห้าตัวนะ คุณต้องใช้ neutral เนี่ยมาคั่น เออ เข้าใจนะ เออดังนั้น ในอุดมคติมันคือสี่มันคือ max ก็คือยี่สิบ point ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดในการเล่นจริงเนี่ย ทำได้สิบสี่ point เนี่ย ผมว่าก็โอเคแล้วนะ อ่านั่นอย่างหนึ่งแล้วต่อไปมาดูตรงนี้ อันนี้เป็น personality ก็คือบุคลิกภาพแต่ละตัว เห็นปะ แต่ละตัวที่เราใช้ มีโบนัสแตกต่างกันไปอีก Penetrate Physical Defense ที่เจาะเกราะ Resist Physical Penetration นี่ก็คือ การเจาะเกราะนะ Penetrate นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ ก็แยกไป เจาะเกราะกายภาพ เจาะเกราะ เวท ราวๆนี้ แล้วก็มีบวก formation อีก นะ formation ก็มีโบนัสต่างกันไปเห็นนะ เห็นนะ ต่างกันไป ก็ไปเก็บเศษมาอัพ formation อ่าโอเคนะ ส่วนเรื่องอัพตัว เหมือนไอเวอร์โซเลยเหมือนไอเวอร์โซเลยให้นึกภาพตัวนิวทอนก็คือ เกมนี้มันดีอย่างตรงที่ว่า มันแจกแจกตัวเอก เอ ส อาร์ เลยนะ เออ แจกตัวเอกเป็น เอ ส อาร์ เลยแล้วก็ เท่มาก ผมว่ามันตั้งใจทำนะ
이걸 로 승부다!
เกมมันดูมันดูตั้งใจทำดี เออดูตั้งใจทำในหลาย ๆ อย่าง มันเลยดูน่าเล่นอ่ะ คือปกติลุง เล่นเอเวอร์โซสอง ไอ ดี ใช่ไหมนี่ต้องทิ้งหนึ่ง ไอ ดี เพื่อมาเล่นเกมนี้แล้ว อ่ะหลักๆประมาณนี้ระบบมีอะไรบ้าง ระบบตอนนี้ลุงเปิดเกือบหมดแล้ว เหลือตัวสุดท้ายยังเล่นไม่ถึงไม่เป็นไร ไต่หอ มีไต่หอก็ธรรมดา ระบบอย่างหนึ่งที่ลุงชอบมากคือความเป็นไอดอลไอดอลไอดอลก็คือ คุณสามารถกด ให้มัน ไปด่านต่อไปแบบอัตโนมัติ ถ้าไม่ติดในเรื่องแทบไม่ต้องมากดเลย ปล่อยมัน run ไปอย่างไต่หอเนี่ย กด auto battle มันก็จะไต่ทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยๆเลย ง่ายไหมเออ ง่าย ส่วน rate กาชาก็การันตีสามสิบ ก็ยากพอสมควรนะพูดพูดถึง
잘 찾아 보 면 필요 없는 건
จากที่กดมา เออ แต่ก็ ไม่ทำให้เกมมันสนุกน้อยลงนะ ลุงว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลย ดูตั้งใจทำอ่ะในเรื่องของ ของดีไซน์ตัวละครด้วยเรื่องระบบเรื่องอะไร เออ อันนี้อะไรคาเคนมีกิจกรรมนะ ตรงนี้มีกิจกรรมคาเคนนะ โอ้โห ยิงกันยังไงวะสี่ร้อยกว่า ลุงโชว์ไว้ไหม <laughs> เฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น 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 ตื่นเต้นไป อ่า นี่ไล่ระดับให้ดูเหลืองเขียวต่อไปฟ้า เออ เห็นไหม จะโชว์ห่วย ไปละอาย เออโอเค แล้วนี้ ส่วนถ้า จะลบ Account เกมนี้ลบ Account ได้ แต่จะลบ เจ็ดวัน เจ็ดวัน เวลาถ้าเกิดตอนนี้จะรี ไอ ดี นะ ง่ายๆเลย ไอ ดี นี้ลุงผูกยังวะ ไอ ดี นี้ลุงยังไม่ได้ผูกอ่ะ ยังไม่ได้ผูก แต่ว่า เสียดายตัวนิดๆอ่ะ วิธี รี ไอ ดี บอกตรงนี้เลยแล้วกัน รี ไอ ดี โดยเข้าไปที่ เอ่อ setting setting ของเครื่องมือถือนะ แล้วก็ไปเคลียร์ data เคลียร์เฉพาะ data นะ เคลียร์ data ปุ๊บ account clear เข้าใหม่เกตเหมือนเดิม เล่น ถูกใจ ผูกเมล ไม่ถูกใจ ออกไปเข้า setting เคลียร์ data จบ แค่นี้เอง โหลดไม่นานด้วย เคลียร์ data มันมันมันก็นิดเดียวเองอะเออ มันไม่ต้องมานั่งโหลด patch ใหม่ อะไรเยอะแยะอ่ะเดี๋ยวไปดู เล่นให้ดูนิดนึง ว่าเอ้ยเกมมันทำโอเคนะ อ่า สี่ หนึ่งเลยเล่า เราใช้นี่ สิบสอง อ่ะ เนี้ย เห็นไหม ทีเป็นสิบสอง มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะ เออ เพราะฉะนั้น ก็แค่คุณจัดใหม่ จัดองค์ประกอบใหม่ อ่ะ สิบสี่ อ่ะ สิบสี่แล้วเห็นป่ะ สิบสี่แล้ว ก็น่าจะเป็นที่สุดสำหรับตอนนี้ ไป มี auto มีเร่ง speed มี skill ulti เห็นไหมภาพสวยนะ ภาพสวย ภาพสวย เล่นไป ไม่แย่เลย ตอนนี้ลงดู ลงด่านเก่าให้ดู อ่า เดี๋ยวดูว่าว่ามันมัน auto ยังไง แต่ติดแค่นี้เรื่องนี่แหละ auto button กด auto button แล้วจะไปดูซีรีส์ไปอาบน้ำกินข้าวตามสบาย
공격은 최선의 방어.
ปล่อย
승리를 보고드립니다.
อ่ะ state ปึ๊บ เห็นไหมมัน save เวลาดีอ่ะเออเอ๊ะ
공격은 최선의 방어.
บอก save เวลาเดี๋ยวมัน save แรง save แรงแล้วกัน เพราะมันก็ใช้เวลาอยู่ มันไม่ได้กดข้ามนะ เออรู้สึกว่า save แรง save แรงไปเยอะ คุณอยากออกคุณก็ exit ออกไป นี่เอง เห็นไหม ไอ ดีถูกใจปั๊บ มา account คุณจะ login with email หรือว่า login with Google ก็ได้ นี่ ถ้าอีเมลก็ใส่อีเมล แล้วก็มันจะส่งเลข เอ่อ ไปที่อีเมลเรา แล้วเราก็เอาเลขนั้นมาใส่ตรงนี้อีกที หลังจากกรอกอีเมลไปนะ อ่ะ สุดท้าย เป็นเกมที่สนุก สนุก สนุก อารีนาโชว์ที สนุก สนุก เล่นได้ เล่นได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ มี
공격은 최선의 방어.
มีความเป็นเอเวอร์โซ อย่างนี้แล้วกัน จริงๆจะเรียกไงไม่ได้ คือไอ้ระบบแบบเอเวอร์โซมันก็มีมีมาบ้างแล้วใช่ไหมกับเกมอื่นๆ เออ แต่แต่ด้วยความที่เราเพิ่งเล่นเอเวอร์โซมาไง เพราะฉะนั้นไอ้ความคุ้นเคยภาพติดตาภาพจำเรามันเป็นเอเวอร์โซ
승리를 보고드립니다.
เออสำหรับใครที่จะเริ่มเล่นนะ ตัวแรกเนี่ย ตัวแรกเนี่ย ลุงแนะนำว่าหา หา damage หา damage เลย หา damage เพราะว่าตัวแรกเนี่ย มันให้เราสุ่มจนกว่าจะพอใจ สุ่มกี่ครั้งก็ได้ ไปเล็งก่อนก็ได้ว่าตัวไหน ตัวไหนชอบ ตัวไหน ตัวไหนถูกใจ ก็ดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี่ Hero Collection นะ ชอบตัวไหนก็เล็งไว้ อ่าน skill ดูได้หมดเลยนะ เออ แล้วเข้าไปดูปุ๊บนะ skill ปั๊บ มัน preview ให้ด้วยเห็นปะ
꿰뚫어 주마.
อันนี้จะบอกอธิบาย skill ทำอะไร ส่วนอันเนี้ยฝั่งเนี้ยจะบอกว่ามันทำอะไรมากขึ้น จะเป็นคอน detail แบบละเอียด อ่า เห็นไหมปุ๊บ นี่ Increase damage inflict attack speed reduction to enemy ลด speed โจมตี เห็นปะเออถ้าได้รับ damage เป็น passive นะ เป็น debuff เออเดี๋ยวส่องดูก่อนก็ได้ว่าอยากอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง แต่ว่าใบเลือกหนึ่งใบ ไม่ได้เลือกทุกตัวนะ มันจะมีใบเลือกให้หลังจากหลังจากเราการันตีสุ่มแล้วเล่นสักพักนึงจะมีใบใบเลือกเลือกเลยคือมีแท้งมี ดี พี เอส มีฮิลแต่ไม่ได้ทุกตัว แต่ลุงก็จำไม่ได้แล้วตัวไหนบ้างนะ แต่ถ้าแต่มีตัวนี้ให้เลือก มีตัวนี้ให้เลือกฮะเท่จัดโอ้โธ่ ความเท่ไว้ก่อน ไอ้ตัวเอกไอ้ตัวเดียวก็เท่แล้วเนี่ย ด้วยความมันเหมือนเกม Eversoul เพราะฉะนั้น เน้นกาชาปั้นตัวละคร หลักการเดิม หลักการเดียวกันเลย ไอดีจะเติบโตต้องกาชาครับ นะ เออ แล้วก็ อะไรระบบที่มันต่างก่อน หลายๆอย่างก็ดูคล้ายๆกันอะ ระบบกิลด์นี่ยังเล่นไม่ถึง กาชาก็ไม่พอเปิดเล่น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ ปั้นกาชาก่อน ปั้น ไอ ดี ก่อน เดี๋ยวไว้เรามา สุ่มกาชากัน ในคลิปหน้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำเกมนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมดูตรงนี้ เราจะได้ตัวฮิว แจกฟรี วันที่สองกับวันที่เจ็ด แค่ล็อกอินเท่านั้นเอง นะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ